สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอ้อนะคะอ้อมิซูบิชิเอเบิลปาเกตนะคะ วันนี้อ้อก็จะพามาชมรถตัวมิราจนะคะ เป็นรถไม่ปีใหม่ล่าสุดของเราเลย ตัวนี้จะเป็นรถปี2022ตัวมิราจตัวนี้คือรุ่น มิราจตัว Smart นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุด ตัวรถของเราตัวนี้ราคาจะอยู่ที่579,000นะคะ ตัวรถตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวราคาจะเพิ่มมาอีก 7,000 บาทค่ะนะคะ ตัวรถของเรามีอะไรบ้างมาดูกันที่ตัวรถนะคะ ด้านหน้าก่อนด้านหน้าของเราอ่ะมิตซูเราจะเป็นแบบออกแบบแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าตีตัดแดงดำตัวนี้ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเราตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะตัวนี้ นะคะ จ้ะก็รถออกแบบดูสวยงามดูสปอร์ตมากขึ้นนะ ด้านหน้าของเราตัวนี้ มาชมกันที่ด้านข้างบ้างค่ะ ด้านข้างเนาะตัวเริ่มจากตัวล้อรถก่อนตัวนี้ ตัวล้อรถจะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 15 จะเป็นล้อแม็กลาย two-tone ดำเงินเนาะดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้าง ตัวกระจกมองข้างตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วย ดูรถเราอะดูสปอร์ตมากขึ้นเนาะ ตัวกระจกเองก็จะมีระบบ ปรับกระจกอัตโนมัติเนาะนะคะ ต่อมาค่ะ ด้านล่างของตัวรถค่ะ ด้านล่างของตัวรถเอาเริ่มจากตรงนี้ก่อน ก็จะมีตัวไฟเบรกตรง อะไรวะเขาเรียกตรงนี้ ตรงนี้เนาะไฟเบรกแล้วก็เปิด ในรถของเราจะมีตัวกล่องเก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์นะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากตัวกล่องเก็บสัมภาระแล้วข้างหลังของเราก็จะมีตัว จุดซ่อมยาง ปะยางฉุกเฉินมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากจุด นั่นแล้วของเราก็จะมีกล้องมองภาพด้านล่างด้วย ตัวนี้ช่วยให้ลูกค้าค่ะถอยหลังได้อย่างมั่นใจนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีตัวไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED ตัวนี้ให้แสงสว่างเวลาลูกค้าเบรกไล่ก็คือ ดูสวยงาม ดูปลอดภัยนะคะ ต่อมามาดูห้องโดยสารภายในของเรากันบ้างนะคะ ค่ะ เริ่มกันตรงจอก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นจอสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวจอตรงเนี้ย สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้ แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับ อัตโนมัติเนาะสายขว้านะคะ แล้วก็จะมี ตรงพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้จะเป็น multifunction บนพวงมาลัย ก็คือสามารถรับสายวางสายบนพวงมาลัยได้ สามารถปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวล็อกความเร็วค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่วยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะเวลาขับขี่ทางไกลๆอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็นอกจากพวงมาลัยแล้ว ด้านข้างของเราจะเป็นตัวนี้จะเป็น push start เนาะ จะเป็นระบบแบบ push start ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวรถเองก็จะมีระบบความปลอดภัยเนาะจะมีตัวระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกนอกเส้นทางให้นะคะ เชื่อได้ว่าปลอดภัย สุดๆตัวนี้ ค่ะตัวนี้ก็คือที่ออกบอกไปก็คือเป็นตัว Mirage รุ่น Smart ตัวปีใหม่ล่าสุด 2022 ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อหาออได้นะคะออมีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% หรือว่าโปรโมชั่นจ่ายเงินออกรถน้อยนะคะ ลูกค้าสนใจโปรแบบไหนหรือว่าอยากได้ประมาณไหนก็คือสามารถติดต่อหาออได้นะคะ ออฝากเบอร์ไว้เนาะเบอร์ออติดต่อ 0834424936 นะคะ หรือ ID Line AOR161128 นะคะ สามารถทักเข้ามาออได้ตลอดนะ อยากได้โปรแบบไหนก็ติดต่อออมาได้ ค่ะ วันนี้ออก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อน รอติดตามออคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ